<coughs> คืองี้ช่วงนี้หมดคอนเทนต์แล้ว Squid Game ซีซั่นสองก็ออกมาพอดี เลยคิดว่าเออลองไปเล่นแมป Squid Game ดีไหมวะ แล้วทีนี้ผมหมดคอนเทนต์พอดีก็คือเออ ไม่รู้จะทำคลิปอะไรที่เกี่ยวกับ Roblox แล้วก็ อ่าที่จริงจะทำอีกเกมหนึ่งแต่ก็ เลิกไปแล้วก็ติดขี้เกียจ ก็เลยคิดว่าเอองั้นก็ เอาคลิปนี้มาตัดรวมๆกันเลยดีกว่า แต่จะตัดตั้งแต่ตอนแรกๆมันก็ ดูเกาะกระแสไปแล้วก็ จะเออ เออใช่ผมอยากเกาะ ซึ่งผมคิดว่าช่วงเวลาเดือนกุมภาพันธ์นี่เป็นช่วงที่ดีในการทำคลิป เพราะฉะนั้นก็ ถ้าเป็นไปได้ก็คลิปน่าจะปล่อยก่อนวันที่ผมจะไปเขาชนไก่ ก็หวังว่าผมจะทำทันนะนะ กูทำไม่ทัน เอาเป็นว่าคลิปนี้มันไม่มีอะไรมากเลยก็แค่คลิปเล่นเกมธรรมดาธรรมดาซึ่ง มันมันก็คือคลิปเล่นเกมธรรมดา ถ้าอยากดูก็สามารถดูต่อได้เลยแล้วก็ ถ้าไม่อยากดู มึงจะดูดีๆมึงจะให้กูยิง แล้วก็คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบเยอะกว่าปกติหรือคำพูดที่ไม่เหมาะสมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับด้วยความที่ เล่นกับเพื่อนด้วย เอาเป็นว่าเริ่มคลิปกันเลยดีกว่า เฮ้ย มันเอาผมกูไป
ไอ้เหี้ยกูหัวโล้นเอนจิน
ม่อนกูนะผมกูไป
เข้าในเลยจินเข้าในเลย
เข้าในเลยเหรอ
เออ
กูต้องทำแบบในบทบทหนังไหม
เป็นไง
ไอ้เหี้ยผมเคยเล่นเกมใหญ่มาก่อน ผมเคยเล่นเกมหานี่มาก่อน
<laughs> เฮ้ยเหมือนกูจำได้ว่าเหมือนกูเคยเล่นแต่คนเกมมารอบหนึ่งอะไอ้เหี้ย
ฮะในชีวิตจริงอะ
ไม่ไม่ในชีวิตดิ
<laughs>
ชีวิตจริงพ่อมึงอะไอ้เหี้ย
มึงรวย มึงรวยแล้ว
กูเคยเล่นแต่อะไรนะแควบเกมอะนับไหมอะ
เอ้ยครับเกมนับนับไปเที่ยริปออฟ squid game ไหม เฮ้ย
ตอนนั้นกูเล่นไก่ออมเนี่ย
เฮ้ยกาดว่ะสัตว์ หัวกูโล้นอ่ะ
แล้วกูล่ะ
มันพูดอะไรอะมันพูดว่าชิวอะไรเนี่ย
วาราชิราซาเลโอราอาราราเอ
มาแล้วอ่ะสัตว์แม่ง
ไอ้ไอ้อะไรโบโกวาเนี่ย
เออกูว่า
มาแล้วลูกจ๋า
ทุกคนฟังผมผมเคยเล่นเกมนี้มาก่อน
กูไม่เคยดูอย่างเงี้ย ผมเคยเล่นเกมนี้มาก่อนทุกคน
เฮ้ย เอ้ากูตาย
เอาตายจริงไหม
ตายจริงไอ้เหี้ยมีคนผลักกูเอ้ยไม่ใช่กูมีคนผลักกูกูไม่ได้ตาย
ผักไงอะ
ไม่รู้
สเปซบ้าเหรอ
เออ
เออกูกูตายกูตายกับมึงเลย
เอ้ากูยังไม่ตาย
กูถามพ่อมึงไอ้เหี้ยกูตายเลยสัตว์ไอ้เหี้ยมึงมาเล่นกับกูใหม่เลยเออ
เอ้า ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงหลอกกูบอกว่ามีคนผลักมึงตายไอ้เหี้ยแล้วกูก็ออกไปตายให้อ่ะ
เฮ้ยกูอะก็คิดว่าตายมันล้มอยู่ไอ้เหี้ย
มึงอยากโกหกกูว่าตายเลย
เฮ้ยไม่โกหกไอ้เหี้ย
มึงเปิดไมค์พูดดิ
ไอ้เหี้ยทุกคนเชื่อผมผมเคยเล่นเกมนี้มาก่อนทุกคนเชื่อผม
เคยเปิดไมค์พูดแล้วเหรอ
เออเปิดไปพูดแล้ว
ไม่พูดอะไร
ตายซะควาย กูไม่ตายควาย
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงก็โดนสิบล้อข้ามไปแดงหรอก
เฮ้ยมีคนตายอยู่ข้างหลังกูไอ้เหี้ยมันตาย คิดว่ารูปครั้งนี้ครั้งนี้จะได้รูปอะไร เย้
ดาว
เย้
กูได้ดาว
สามเหลี่ยมว่ะ
แล้วกูทำไงต่อ
ก็ก็แกะแกะไม่ให้นี่ไงไม่ให้แตก
แกไงวะ
ฮะ มึงไอ้ลากเมาส์คลิกคลิกตรงเนี้ย
อ๋อคลิกเอาเหรอ
เออคลิกแล้วลาก
เหมือนกัน
เฮ้ย
รอดเหรอ
เออรอดรอดรอด เอ้ยเชี่ยไม่ใครโดนยิงวะสเปกเตดดูเลยอ่า
เฮ้ย กิน เย้
ไม่เห็นว่าไอ้เหี้ยกาดแม่งถือปืนจ่อมึงไงไอ้เหี้ย
จินจิน
ไหน เชี่ยมอน
อะไร
กูเผลอกด exit
ไอ้ เอ้อุตส่าห์เป็นรอบแรกแล้วเป็นแบบรอบแรกที่เราผ่านไงจิน ฟังกูนะ กูได้ดาว
โอเคโอเคอยู่โอเคอยู่ยังดีกว่ารูปล่ม
เพราะฉะนั้นกูจะเงียบ
โอเค พอกูได้วงกลม
โอ้ยไอ้สัส
เฮ้ย
เฮ้ยเซิร์ฟเดียวกันวะ
เฮ้ย
อ๋อกูเข้าใจละว่าไปถึงพวกมึงแบบ ตึงกัน
ตึงดิเชี่ย
แม่งให้กดแม่งให้มันกดไอ้นี่กูนึกว่ากดแบบ ชิบหาย
ชิบหายจริง สักครู่สักครู่ เงียบก่อนเงียบก่อนอู้ใส่
ไม่ใช่แค่มึง
เงียบมันก่อนเงียบก่อน
enjoy enjoy
จอยพ่อง
enjoy
กูพลาดเลยสัตว์
enjoy enjoy กูก็พลาด
จะไม่ใช่เรา จำไว้ม่อนเชี่ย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  จะไม่ใช่เราม่อนจะไม่จะไม่ใช่
เฮ้ย
จะไม่ใช่เราเชี่ย เชี่ยโอ้ยม่อนไม่
ไอ้เหี้ยทีมเราแม่งกดพลาดบ่อยจังวะ
เฮ้ย จบแล้วไอ้เหี้ย มามามาทุกคนพร้อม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 เข้ามา
ไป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  นารีแถว
เย้ นับตลอดนับ เฮ้ยเอาแล้ววะเอาแล้ววะ พวกมึงพร้อมกันไหม
พร้อมพร้อมพร้อม
มามามา
พร้อมพร้อม พร้อมพร้อมกรีดพร้อมกรีด
เฮ้ย
เสียงคุยวะ
กูกูจะกูจะตะโกนนิ่งไว้
นิ่งเว้ย
ผมไม่ได้จะมาได้มาโกนนะ
จริง
เซตติ้ง
Uh, hi guys, today we are in Shrimp Games and today we're gonna play, man. Yeah, let's go.
ต้องปรับเป็น default device อะ
Yeah,
อ่าโอเค
yeah today. Oh, oh my God, fun man, fun man.
ฟอนแมนตัวสีดำ ฟอนแมน
E U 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 E.
อ๋อใคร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 
กูกูไม่เปิดกูไม่เปิดไมค์แล้วเฮ้ยไปแล้ววะ ใครมี soundboard เปล่า
เฮ้ย
ใครตายวะ
ไอ้เหี้ยแม่งแม่งแม่งมีคนผลักอ่ะเดี๋ยวแกมึงเห็นปะ
เห็นเห็น
เออ
เอาเฮ้ยมึงลืมเปิดไมค์เอ้ยมึงลืม
วายวายจะผลักเข้าจะผลักมาได้
พูดภาษาคน
จอกจัดอ่ะจอกจัดอ่ะ เฮ้ยผลักกูหาพ่อมึงอ่ะ
อันนี้เลยนะแกะน้ำตาล
บอกกูที
ว่า
กูว่าแกะน้ำตาดิเฮีย
เอ้ยแกะน้ำตาลเว้ย เอาอะไรเอาอะไร ล่มล่มไอสัตว์ลงกลม
เฮ้ยกูได้สามเหลี่ยม
เฮ้ยมึงเคยเห็นใน TikTok ป่ะไอ้สามเหลี่ยมที่มันเคิร์ดๆอะที่แม่งอยู่ในซีซั่นสองอะ
ไม่รู้ว่า
เขา add มาในเกมนี้ด้วย
คืออะไรวะ
ฮะ
มันสามเหลี่ยมแบบยี่สิบอันในในอันเดียว
เออ
ระวังนะเว้ยมึงแพ้แล้วมึงโดนนะ
squid game ภาคไหนวะ
โอ้ยแตกแตก ไม่ทำ
จริงเหรอ
เย้ได้แล้ว
เฮ้ยทำไมพวกมึงได้แล้วทำไม
ใช้ไปกินแผ่นบางรสชีสแครกเกอร์เปล่ารสเค็มปิดท้ายด้วย
เฮ้ยเราอยู่ทีมเดียวกันปะ
เหมือนจะอยู่
คิงปีใหม่กูอยู่กับนี้กูอยู่กับปีใหม่
เอา
อย่าบอกนะว่าไอ้นี่มันไม่ได้อยู่ด้วยกัน
เฮ้ยเดี๋ยวกูจะช่วยมึงกูจะไม่กดอะไรเลย
เฮ้ย โยนจัดไอ้เหี้ยมึงใครเนี่ย
เอากูช่วยกูช่วยมึงกูช่วยมึง
พลาด
พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี
หัวใจพี่
หัวใจ พี่ดวงนี้
ดวงนี้
ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
ยอม
ดูเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสอง
มันเปิดไมค์ด้วย
ส่งขอพี่หน่อยเนาะคิดเสียว่าเอาบุญเนาะ
ไอ้มึงมา spectate กูเดี๋ยวกู pro player เกมนี้เลยเชื่อกู
ได้ได้ได้โอเคโอเคอย่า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 
กูมึงเชื่อกูไหมว่าอยู่ด้านซ้าย
ต้องลุ้นให้ได้ด้วยกัน กระโดดไปดิ
เชื่อเชื่อเชื่อ
เอ้า มันร้องอะไรของมันวะ
จากเหมือน โอ้โห
ฉันโกรธฉันใจ ยังว่า เจ็บลึก Oh, Hello guys, today we are in Shrimp Games and today we're gonna play as a fun man. Yay! Oh my god, I'm gonna be fun man, guys! Hello guys, we are with uh, Ryan Toy Review today. We play Shrimp Games for the first time.
เก็บเก็บเก็บฝรั่งขี้นกฝรั่งขี้นก skip
โอ้โหเสียงไป
ทำอะไรของมันมึง
เฮ้ย don't don't worry my my friend play this game before.
Stop! I played this game before. ผมขอโทษ
ไม่ใช่ฐานน้องไม่รอด
เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย ไอ้ไอ้เหี้ยครั้งแรกที่กูเคยเล่นไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแม่ง อ่าไอ้สัสแม่ง flashback พ่อ
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยสองสองคนแน่นอน
ไอ้ สองคนเหรอไม่
เออไม่ก็สี่อ่ะ
สองคน มันมีหักคอ ทำไมมอนมันทำตัวเหมือนธานอสเลยวะ
ไม่มีไม่มีเกม
I got my hands up.
สามเอ้ยเออ
ไอไอ
อาจจะเป็นสอง
ไอมอนมันทำเหมือนกับไออะไรวะไอธานอสอะไอ้ มึงจำฉากที่ธานอสมันเต้นบนนี้ได้ปะ ตอนนี้ไอมอนเหมือนละ เอาแล้ว หนึ่ง
หนึ่งไอ้เหี้ย
พวกมันอยู่ไหนวะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งไปไปห้องละหนึ่งห้องละหนึ่ง
โอ้หนึ่งคน
เรียบร้อยกูได้ละ
ห้ามขาดห้ามเกินเว้ยมอนเกมเนี้ย
อ้าว
ไอ้เหี้ยมันคนอุ้ย
ตายห่าเลยเนี่ยฝรั่งขี้นก
เสียง
ไปอยู่เขาดิฝรั่งเอ้ย
ได้หาเลย
มันได้ยินในดิสปะวะ
ได้ยินแหละอุ้ยมันลงไปศพเลย
อ้าว
ไอ้เหี้ยกูตายไอ้สัตว์ข่วย
มึงได้ยินในดิสไหม
ได้ยินได้ยินได้ยิน
เอาแล้วมึงไม่เข้าอ่ะมึงไม่หาห้องเข้าอ่ะ
ไม่ไม่มันเข้าไม่ทันเว้ยมันห้องมันเต็มอ่ะ
อ๋ออ๋อมันมียี่สิบสามห้อง
ห้า
เอาแล้วเท่าไหร่สอง ไอ้เหี้ย
กูได้ละ
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เอนจินมีประตูเหรอ
ไอ้เหี้ยเร็ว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  let's go come here bro come here come here bro <laughs> no bro bro what the fuck มันมีอัปเดตเป็น front man กับการ์ดด้วยอ่ะเพื่อน
เออเห็นอยู่เห็นอยู่
ไปไหมไปไหม
กูไม่ได้เปิดเสียงในเกมอ่ะ
มันมีคนบอกว่าอยากไปมันจะเป็น front man
พร้อมแล้วยัง
พร้อมพร้อม
ไอเพลที่เกมฟอยเหี้ยอะไรปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
Let's go bro let's go bro
อ๋อ
front man front man หัวคุย
มันมันมันแค่ผักมันไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะ
สาเหตุ
โอ้ปวดมือว่ะ
ไม่ไม่มีเสียงผู้ใหญ่สักคนเลยไม่มีแต่เสียงเด็กนี่ เฮ้ยไอไอฝรั่งขี้นก
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดดโดดโดดตึกวะ
โดนตึกอะไรกระจก
เฮ้ยมีมีการเทสเตอร์ไหมห้องมึงอะ
กูมี
เฮ้ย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 ไปดิไปดิไปดิ เฮ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเชื่อกูอย่าเพิ่งไป
เอาให้พวกที่มันพูดมากเลยกัน
รอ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 
มันดูได้กี่แผ่นนะสามใช่ไหม
สามแผ่นอ๋อ
เอาเอา เอา
เอาแล้วแล้วคนดูแม่งตกไปแล้วอ่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยสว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 ย
เย้
ทีนี้ไปได้ทีนี้ไปได้
รอก่อนรอก่อน รู้ไหม
เฮ้ยรีบไปดิฝรั่งขี้นกไอ้เหี้ยไอ้เด็กน้อย
เออมึงเนี่ย toxic ดี ชิบหายแล้วตายห่างหมด
ไอ้เหี้ยอุ้ยเกือบเลยสัตว์
โอ้ยชิชิชิ
ไปดิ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 
กูไปแล้ว
ไปดิไปดิไปดิ
เฮ้ยกูชนะไอ้สัตว์
เอ้า
สวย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 
จริงปะ
เออ
เอ้ามันตายไปเลยเหรอ
ตายหมดเลย
นี่
สวย
นี่อ่ะชิงไงชิงไง
ไอ้เหี้ยกูไม่ยอมไอ้สัส
เฮ้ยมึงดูดูกูพิมพ์ดูกูพิมพ์ดูกูพิมพ์ เอ้าโอ้กูพิมพ์ลงไม่ทันไอ้เหี้ยกูพิมพ์กูพิมพ์รู้ใส่ไอ้เหี้ยอะไรเงี้ย
โอ้ไอ้เหี้ย toxic toxic toxic
อ่ะหน้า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 กูหน้ากู
หน้ามึงเหรอ
เออ อันสุดท้ายกูไม่รู้แล้วว่ะ ไม่รู้ว่ะเอนจิน
อะไร
กูอยากให้มึงชนะเว้ย
ไม่อ้าว ดวงมึงหมด
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มาแล้วมาซะหล่อเชียวไอ้สัตว์
จ้ะ
โอ้ย
จากได้ไง
ดังแล้วนี่
โคตรดัง
enjoy ไงก็มึง enjoy ไงเลยอะไรอ่ะเกมอะไรวะ
squid game
คืออะไรอ่ะ
ต่อยต่อยสู้มัน
ไอ้จิ๊ดจิ๊ดดูมันดูมัน อย่าต่อยกูดูมันดูมันไอ้จิ๊ดดูมันดูมันคนเดียวเลย
เออเออ
ถ้าต่อยถ้าต่อยไม่ตายอ่ะ
เออต่อยไม่ตาย
เฮ้ย
แกล้ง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 ทำเป็นไอ้นี่
นี่มันตาย
ตายยังวะตายแล้ว
ตายแล้วเออฆ่ากูฆ่ากูอยากให้มึงชนะเว้ย
ขอบคุณมากเพื่อน
พี่ชาย กี่หุ่น กี่หุ่น กี่หุ่นฆ่ากู กี่หุ่น
กูชนะ กูชนะ ไอ้เหี้ย กูชนะ
กีฮุน กีฮุน ซกกีฮุน
โอ้ กู กูชนะ กูชนะ กู กู กูมีตังค์แล้วเว้ย กู กูใช้หนี้กูได้แล้ว
มึงดูเกมที่กูเล่นอยู่แล้วเนี่ยมึงดู
เกมอะไร
ไม่รู้
Squid Game with Gun เกมเหี้ยไอ้สัสแม่ง
ไม่ไม่คือตะแก่มัน กูที่ดุกสุดไปดูปทุมในนี้แก้วแต่ปาจิตแม็ก แต่แก้บอ ไอ้มันคือด่านไม้สกิเกมเป็นกัน
มาแต่ว่าไม่ดีนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยคมยังวะสัส
อุ้ยจะตายแล้ว
ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ซึ่งขอโทษด้วยที่มันไม่ค่อยมีอะไรมาก <laughs> ก็ขอบคุณที่รับชมมา ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบด้วยนะครับผมก็ คลิปหน้าผมถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะไม่ทำอะไรที่เกี่ยวกับ Roblox หรือ อาจจะทำแต่ ไม่น่าใช่แบบไอ้ Dusty Trip แล้วเพราะว่าแบบเออผมบ่นบ่นอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจะมาเมื่อไหร่เพราะว่าผมแม่งติดโรคขี้เกียจแล้วก็ เริ่มไม่ค่อยว่างแล้ว ก็สำหรับช่วงนี้ผมคิดว่าผมจะลองทำอะไรไปเรื่อยๆก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผมก็ขอบพระคุณไปอย่างสูงครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเผื่อมีคำหยาบคายหรือคำที่ไม่เหมาะสมหรือพฤติกรรมไม่เหมาะสมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับด้วยด้วยความที่ เออ <laughs> เออไม่มีข้อแก้ตัว ฮะอะไรนะทำไมถึงทำคลิปนี้ช้าเหรอ อ๋อ
I'm so fucking ready.